วันนี้ขอเสนอเมนูทาร์ตบราวนี่อร่อยทำง่าย ไม่มีเตาอบก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าในคลิปนี้มีการสอนอบด้วยเตาอบ หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน และเตาแก๊ส ขั้นตอนการทำ นำน้ำใส่หม้อเปิดแก๊สไฟอ่อนๆเตรียมไว้ก่อนเลยนะ นำชามที่ทนความร้อนได้มา1ใบ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 80 กรัม หรือ 6 ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือ 1 หยิบมือ ไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟอง จุดๆที่เห็นนั่นไม่ใช่เปลือกไข่นะ มาจากเนื้อด้านในของไข่ไก่เอง คนส่วนผสมของไข่ไก่น้ำตาลทรายและเกลือให้พอเข้ากัน ตอนนี้น้ำที่ต้มเตรียมไว้ร้อนพอดีเลยค่ะ ให้เราปิดเตานะ เมื่อปิดเตาแล้วนำส่วนผสมของไข่ไก่น้ำตาลทรายและเกลือขึ้นตั้งบนน้ำร้อนแล้วคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ย้ำตอนนี้ปิดเตานะคะ ลองใช้มือจับๆส่วนผสมที่ก้นภาชนะดูนะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแล้ว ก็ยกชามผสมขึ้นจากน้ำร้อนได้เลย จากนั้นเติมเนยจืดที่ละลายเรียบร้อยแล้วลงไป 45 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะ ผงโกโก้ 25 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเศษ 1/4 ช้อนชา ไม่มีไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่เถอะค่ะหอม ช็อกชิพ 25 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่อร่อยกว่า แป้งสาลีอเนกประสงค์ 32 กรัม หรือเศษ 1/4 ถ้วยตวง คนให้เข้ากัน นำถ้วยทาร์ตมาป้าใช้ถ้วยทาร์ตหวานตัวนี้ซื้อมาจากแมคโครค่ะ แพ็คนี้ 52 ชิ้น 170 บาท ใช้ยี่ห้ออื่นแบบอื่นได้เลยนะคะ ตักเนื้อบราวนี่ใส่ลงไปในถ้วยทาร์ต บราวนี่ที่เตรียมไว้ 1 สูตรจะสามารถตักใส่ถ้วยทาร์ตแบบนี้ได้ทั้งหมด 15 ถ้วย ถ้าตักใส่แล้วตั้งทิ้งไว้นานยังไม่อบ ไม่ต้องตกใจนะคะ หน้าเขาจะดูเซตตัวแข็งๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะ ตักเนื้อบราวนี่ใส่ถ้วยทาร์ตแล้วจะนำไปอบเลยก็ได้ หรือตั้งทิ้งไว้ให้มันเซตตัวแข็งแบบนี้ก่อนค่อยนำไปอบก็ได้ค่ะ ก่อนนำเข้าอบสามารถนำขนมที่ชอบมาตกแต่งได้ตามต้องการ ขนมทั้งหมดที่ป้าเอามาตกแต่งซื้อมาจากเซเว่น มาดูการอบด้วยวิธีต่างๆ วิธีแรกการอบด้วยเตาอบ การอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นนำขนมเข้าอบด้วยไฟบนล่าง 160 องศาเซลเซียส ป้าไม่ได้เปิดพัดลมนะ อบเป็นเวลา 12-15 นาที หรือจนกระทั่งได้เนื้อขนมที่ต้องการ เดี๋ยวช่วงท้ายมีให้ดูค่ะว่า อบนาน อบไม่นาน เนื้อขนมออกมาต่างกันยังไงนะ เตาใครเตามัน ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันได้นะคะ ยังไงต้องดูหน้างานแล้วปรับเอาด้วยนะ ขนมที่อบด้วยเตาอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาค่ะ การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน วอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันให้เรียบร้อยตามคู่มือนำขนมเข้าอบด้วยไฟ 130 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 12-15 นาที หรือจนกระทั่งได้เนื้อขนมที่ต้องการ ขนมที่ได้จากหม้อทอดไร้น้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดาวที่เห็นคือซีเรียลรูปดาวรูปมุมบนซ้าย ต่อที่การอบด้วยหม้ออบลมร้อน วิธีทำเหมือนการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ วอร์มหม้ออบลมร้อนให้เรียบร้อย นำขนมเข้าอบด้วยไฟ 130 องศาเซลเซียส 12-15 นาที หรือจนกระทั่งได้เนื้อขนมที่ต้องการ นี่คือขนมจากหม้ออบลมร้อนค่ะ ลูกกลมๆนั่นคือไมโลซีเรียลนะ ต่อที่การอบด้วยเตาแก๊ส หรืออบด้วยกระทะ วางตะแกรงเหล็กหรือภาชนะที่ทนความร้อนได้ลงไปในกระทะที่จะใช้ จากนั้นปิดฝาให้สนิทใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา 1 นาที เมื่อครบเวลา เปิดฝาออก รีบนำขนมลงไปวางแล้วปิดทันที ต้องปิดฝาให้สนิทเลยนะ แล้วใช้ไฟอ่อนในการอบเป็นเวลา 12-15 นาที ซูมให้ดูขนมใกล้ๆ เสร็จแล้วค่ะ ทุกวิธีที่ป้าทำเห็นไหมคะ หน้าขนมขึ้นฟิล์มหมดเลยนะ ช่วงแรกหน้าขนมมันอาจจะดูฟูๆแบบนี้นะ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้เขาจะยุบตัวลงเล็กน้อยค่ะ ตามรูปเลย รูปหมีอันกลางนั่นคืออบด้วยเตาแก๊สมาชิ้นเดียวกับที่อยู่ในกระทะละค่ะ เคยมีคนมาถามว่าทำไมทำตามแล้วหน้าขนมไม่ขึ้นฟิล์ม จริงๆต้องบอกว่าตอบยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวนะทำตามสูตรนี้ ขั้นตอนแบบนี้ทีไรขึ้นฟิล์มทุกรอบเลยค่ะ ถ้าจะให้แนะนำตอนนี้ที่นึกออกก็คือ ลองลดความร้อนที่ใช้อบขนมลงนะคะ แล้วบางครั้งทำไมอบขนมแล้ว บางชิ้นก็ขึ้นฟิล์ม บางชิ้นไม่ขึ้นฟิล์มป้า ถ้าเป็นแบบนี้ลองเช็คความร้อนของเตาอบแต่ละจุดดูค่ะ บางจุดอาจจะไฟแรง ซึ่งจุดไหนไฟแรงเป็นไปได้ว่าขนมจะไม่ขึ้นฟิล์ม ป้า ขนมชิ้นขาวน่ะพออบเสร็จแล้วไม่สวยเลยค่ะ สีขาวๆมันมาเลอะที่ตัวขนมทำยังไงดี ถ้าเห็นแล้วไม่สบายใจจะบอกว่าเราสามารถอบตัวบราวนี่ก่อนเสร็จแล้ว ค่อยนำของตกแต่งมาแปะทีหลังได้นะคะ เทียบขนม2ชิ้นให้ดูค่ะ ฝั่งขวาแปะตัวสีขาวๆก่อนอบ ส่วนฝั่งซ้ายอบเสร็จแล้วถึงแปะนะจ๊ะ ถนัดแบบไหนสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นเลยค่ะ คืออย่างที่บอกเสมอๆ การทำอาหาร การทำขนม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อยู่ที่ความสะดวก อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน อีกหนึ่งหัวข้อที่อยากให้ดู บางคนจะบ่นว่าอบแล้วทำไมขนมแห้ง บางคนบอกว่าอบแล้วขนมเนื้อไม่แห้ง ทั้งๆที่อบตามที่ป้าบอก ก็อย่างที่บอกไปเช่นกันค่ะว่าเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ระยะเวลาที่ใช้อบมันอาจจะแตกต่างกัน ดังนั้น ต้องลองปรับระยะเวลาอบเอาด้วยนะ ขนมชิ้นนี้ป้าอบเป็นเวลา 15 นาที ส่วนชิ้นนี้อบ 12 นาที ขนมที่อบ 12 นาทีเนื้อเขาดูนะคะ จะมีความฉ่ำกว่า เตี้ยกว่า ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบ รู้สึกว่ามันไม่สุก แต่ป้าชอบเนื้อแบบนี้นะ ดูรูปนี้เปรียบเทียบกันเลยค่ะ ฝั่งขวาอบมา 15 นาที เนื้อขนมจะออกมาดูฟูๆกว่านะคะ แล้วก็ดูสุกมากกว่านะคะ ชอบแบบไหนปรับระยะเวลาที่ใช้อบเอานะ รสชาติอร่อยทั้งคู่แหละเนาะ ถัดมาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรใช้ถ้วยทาร์ต 15 ชิ้น ถ้วยทาร์ตต้นทุนจะอยู่ที่ 49 บาท 4 สตางค์ เนย 8 บาท 10 สตางค์ ป้าใช้เนยของ Home Fresh นะคะ 1 กิโล 180 บาท ไข่ไก่ 1 ฟอง ตีไป 4 บาท น้ำตาลทราย 2 บาท เกลือ 10 สตางค์ ช็อกชิพตีไป 5 บาท ผงโกโก้ 5 บาท 35 สตางค์ ผงโกโก้อันนี้ป้าซื้อมาจากโลตัสค่ะ กลิ่นวานิลา 1 บาท แป้งสาลีอเนกประสงค์ 86 สตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เอาที่มันเขียนว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์บนหน้าซองก็พอ รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 75 บาท 45 สตางค์ 1 สูตรได้ขนมออกมา 15 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบขนมต่อชิ้นจะอยู่ที่ 5 บาท 3 สตางค์ ยังไม่รวมขนมที่เอามาประดับตกแต่งด้านบนนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะ อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆค่ะ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้า ป้าน่าจะขายอยู่ที่ชิ้นละ 15 บาทนะคะ เพราะว่าต้องบวกค่ากล่องแล้วก็ค่าของตกแต่งที่แปะด้านบนลงไปด้วยอะเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ กำไรที่พอใจก็แตกต่างกัน ดังนั้นแนะนำว่าคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วก็ตั้งราคาขายด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องเชื่อป้า ป้าป้าป้าทำแล้วเก็บได้นานไหม หลังจากทำเสร็จแล้วป้าลองเก็บแยก2ชุดนะคะ ชุดหนึ่งใส่ถุงรัดยางวางไว้นอกตู้เย็น ส่วนอีกชุดหนึ่งใส่ถุงรัดยางเหมือนกันแต่เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา ทดลองเก็บไว้3วัน แล้วเอามาชิมดูนะคะ พบว่าขนมที่วางไว้นอกตู้เย็นไม่เสียนะ แต่ว่าถ้วยทาร์ตไม่กรอบแล้ว ในขณะที่ขนมชิ้นที่อยู่ในตู้เย็น ป้านำออกมาจากตู้เย็นแล้วกินเลยนะคะ ในขณะที่ตัวขนมยังเย็นๆอยู่ ถ้วยทาร์ตกรอบดีแล้วเนื้อขนมก็หนึบดีด้วยค่ะ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะเก็บแช่ตู้เย็นนะคะ อร่อยกว่ากันเยอะ ถ้วยทาร์ตก็กรอบด้วย บราวนี่สูตรนี้สามารถอบใส่ถาดเหมือนบราวนี่ปกติได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆตัวสูตรนี้เคยลงไปแล้ว แล้วถ้าอยากทำหลายชิ้นมากกว่านี้ทำยังไงดีป้า ก็สามารถคูณสูตรได้เลยนะคะ อย่างเช่น 1 สูตรป้าบอกว่าทำได้ 15 ชิ้น อยากทำสัก 30 ชิ้นอย่างเงี้ย ก็เอาวัตถุดิบทุกตัวคูณด้วย 2 ก็จะได้เป็นสูตรสำหรับ 30 ชิ้น อยากทำ 150 ชิ้นก็เอาวัตถุดิบทุกตัวคูณด้วย 10 ก็จะได้เป็นสูตรสำหรับ 150 ชิ้น แต่ถ้ายังไม่เคยทำหัดทำครั้งแรก ทำน้อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจเด็ดทำทีเดียวเยอะๆ เกิดมีปัญหาเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันจะเสียดายของ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ